หากวันหนึ่งคุณสามีเสียชีวิต คุณภรรยาอยากจะรับสิทธิ์ บำนาญแม่ม่ายจะทำอย่างไร สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะคะ มาพบพ้อกันกับแมวเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ มาเว้าเม้ามอยหอยสังกันคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันถึงเรื่องบำนาญ แม่ม่าย <laughs> เป็นคำถามเป็นคำที่ฮิตมากในวงการนั้น มาดามหรือวงการ สะใภ้ต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องก็สิมาเว้ากันเนาะค่ะว่าเป็นจั่งใดสำหรับเบลเยียมเนาะค่ะเว้าบอกก่อนนะคะแมวกะ บ่ได้รู้จริงนะคะก็คือศึกษาหาความรู้มานิดๆหน่อยๆเนาะค่ะการรับชมกะใช้วิจารณญาณของกะของเนาะค่ะฟังแล้วสดับรับฟังแล้วกะไปพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่ามันตรงมันใช่ มันจริงตรงประเด็นกับของบ่เนาะค่ะก็ต้องคิดเนาะค่ะพี่น้องตัดสินใจด้วยตัวกับของเองเนาะค่ะอันนี้แมวกะ นำมาเป็นแนวทางให้กับพี่ๆเนาะค่ะเพื่อท่านใดสนใจหรือ อยากรู้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ในกรณีที่ คุณสามีเสียชีวิตนะคะ อืม แล้วก็เฮาอยากรับสิทธิ์ บำนาญแม่ม่ายอืมเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะต้องต้องเบิ่งจากตัวใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพราะหลายคนที่มาอยู่เมืองนอก บางคนก็ได้ผัว อ่า อายุหลายกว่าแน่มีโรคภัยไข้เจ็บโน่นนั่นนี่จิปาถะเนาะค่ะเพราะว่า มื้อข้างหน้าเฮาบ่รู้ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะพี่น้องบ่ว่าเขาหรือเรา เฮารู้ไว้ก็ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะรู้ไว้ก็ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเนาะค่ะรู้เล็กรู้น้อย ก็ยังดีกว่าบ่รู้เนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่ามื้อข้างหน้ามันสิเกิดหยังขึ้นเนาะค่ะ สำหรับ บำนาญแม่ม่าย อืม จั่งมีหมู่หลายๆคนเนาะค่ะที่เพิ่น มาอยู่เมืองนอกเพิ่นเอาลูกเอาเต้าโน่นนั่นนี่มา สามีก็ มาป่วยพอดีก็เสียชีวิตไป เนาะก็เป็นความยุ่งยากลำบากของฝ่ายหญิงเนาะค่ะที่ต้อง รับทั้งดูแลลูกทั้งต้องเบิ่งหางานทั้งภาษา ทั้งอากาศโน่นนั่นนี่จิปาถะรถก็ขับบ่ได้ โน่นนั่นนี่ต้องช่วยเหลือกับของมากๆเป็นชีวิตที่ น่าสงสารแล้วก็เห็นใจเนาะค่ะพี่น้องอืม ก็เลย อยากมาเว้าเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ากับของกับคนคนหนึ่งล่ะ ที่ต้องพึ่งพาผัวอยู่ตลอดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยอยากมาเว้าเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ สำหรับกฎหมายบำนาญแม่ม่ายเนาะค่ะ เพิ่นสิเริ่มต้นตั้งกฎทุกสิบปีเพิ่นจั่งสิเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ก็สิเพิ่ม เพิ่ม เพิ่มขึ้นนะคะ ทุกสิบปีเพิ่นก็สิปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อืม เพิ่นเริ่มขึ้นตั้งแต่พ.ศ. สองพันสิบห้านะคะ ถึง สองพันยี่สิบห้า อายุก็สิครบ หกสิบ ปีเนาะค่ะ เออ รับบำนาญได้ หกสิบ ปี ทุกทุกปีก็สิบวก สมมุติว่าปี สองพันสิบห้า เออ อายุ สี่สิบ ปี บวกไปอีก หก ปีก็สี่เป็น สี่สิบหก เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็สามารถรับบำนาญได้ตอน สี่สิบหก จั่งซี้น่ะ มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ทุกๆปีก็จะบวกเพิ่มบวกเพิ่มเนาะค่ะพี่น้อง เออ ทุก ทุกๆปีก็จะบวกเพิ่มทุกหกเดือนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ปีละหกเดือน ปีละหกเดือน หกเดือน จนถึง หกสิบ ปีนะคะพี่น้องจ๋า อืม ก็เลย ในกรณีที่คุณภรรยาจดทะเบียนอายุถึงพร้อมที่สิรับสิทธิ์บำนาญนี้นะคะ ก็สามารถสิกินได้ตลอดอายุ เออ ได้กินบำนาญได้ตลอดอายุ ได้ตลอดชีพจนฮอดมื้อเสียชีวิตเนาะค่ะ ถ้า อืม ถ้าคนใดกินแล้วอยากไปหาเฮ็ดงาน อืม กะไปเฮ็ดแต่กะอยากกินอยู่ แต่กะให้เฮ็ดครึ่งเวลาเนาะค่ะ กะยังต้องกินเงินเดือนสามีได้อยู่ แต่แต่เฮ็ด เฮ็ดอย่าเกินเวลาที่เพิ่นกำหนดเนาะค่ะ เพราะว่าเงินเดือนของเงินบำนาญนี่เฮาของเบลเยียมสิ สิได้กิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของสามีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ได้รับเต็มนะคะ ที่ส่วนต่างส่วนเหลือนั่นอยากได้รับเต็ม คุณภรรยาอยากไปหาเสริม หารายได้พิเศษเสริม แต่ห้ามเกินกำหนดนะคะพี่น้อง บ่ซั้นก็สิถูกปรับคืนเนาะ อืม เฮ็ดไปตามกฎหมายของเพิ่นเนาะค่ะ แต่บางคนอยากมีสามีใหม่ เออ ก็แต่งงานกับผู้ใหม่ เงินบำนาญตัวเก่าก็สิหยุดไปนะคะ บ่แม่นว่าได้กินได้ตลอดนะ ถ้าคุณเปลี่ยนที่สิไปจดทะเบียนกับผู้ใหม่แล้ว เออ ก็ไปรอกินเงินบำนาญกับผู้ใหม่ต่อเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เว้าหยอกซื่อๆเนาะค่ะ แต่ในกรณีที่อายุไม่ถึง ผู้หญิงอายุบ่ถึง สามีเสียชีวิตเปิดเปิงไปแล้ว หรือสามีอายุบ่ทันได้ถึงกำหนดที่เขาไอ้กำหนดไว้ก็สิแย่แก่ไปแล้ว ผู้เมียก็บ่สามารถกินเงินเดือนบำนาญได้อืม ก็สามารถแจ้งเรื่องว่าสามีได้เสียชีวิตสำหรับกรณีที่ไม่มีลูกด้วยกันนะคะ ไม่มีลูกด้วยกันก็สิได้รับบำนาญช่วยเหลือปีหนึ่งนะคะ เพื่อให้คุณตั้งหลักหางานหาบ้านช่วยเหลือกับของได้ในปีหนึ่งนะคะ ในปีหนึ่ง แต่ในกรณีที่คุณภรรยา คุณสามีที่เสียนี่มีลูกนำกัน อืม ถ้ามีลูกนำกัน คุณแจ้งเรื่องปุ๊บ คุณก็สิได้สองปีบำนาญช่วยเหลือนะคะ อันนี้คืออายุบ่ถึง บ่สามารถกินเงินตลอดชีพสามเงินเดือนของผัวตลอดชีพได้ กินได้แค่สองปี ถ้ามีลูกนำกัน อืม นั่นล่ะค่ะ แต่ว่า ถ้าเฮาปล่อยไว้โดนบ่ไปแจ้ง อืมก็สิเสียโอกาสทุกๆเดือนนะคะ เสียโอกาส ถ้าแจ้งเร็วก็ได้เงินเร็ว ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ถ้าสามีอั่นเสียแล้วก็แจ้ง อยากรับสิทธิ์อยากรับบำนาญก็ฟ้าวไปแจ้ง ถ้าบ่แจ้งเขาก็บ่จ่ายเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอืมเฮาต้องเรียกร้องสิทธิ์ของเจ้าของเนาะค่ะ มีลูกหรือบ่มีจั่งใดโน่นนั่นนี่ก็รับสิทธิ์เจ้าของเต็มๆเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็เลยอยากมาเว้าเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ว่าจั่งใดไผอยากรู้ลึกกว่านี้ก็ลองศึกษารายละเอียดได้ในกฎหมายของประเทศเบลเยียมนะคะ หรือสอบถามไปทางไอ้สถานทูตได้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้คำแนะนำเฮาคนไทยปรึกษากันได้ปรึกษาสถานทูตได้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ฝากพี่ๆน้องๆเนาะค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามและรับชมเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะจังพบพ้อกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ